สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้าในช่องกินแซ่บโชว์ by นกมื้อนี้นกสิพามากิน เอ่อมะยงชิดสดๆจากต้นเลยจ้ะ อ่าซื้อร้านก็ตามนี้ผู้ใดสนใจ ติดต่อมาได้จ้ะตามเบอร์โทรตามนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้ะมาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้ะในช่องกินแซ่บโชว์ by นกมื้อนี้นกสิพามาชมสวนมะยงชิด ที่
อลิสามาชมสวนมะย
นครนายก
นี่คนอะไร
แม่กำเนิดไอดอลเนาะ
ไปไปหาปุ่มมันดกๆ
อืมเบิ่งแม่ยายปอนี่คนเอ
มาเลยจ้ะสดสด
อคนน่ะ
สดจากต้นนี้ลิ อืม
เบิ่งโลดเบิ่งแต่คนกินโลดเบิ่งแต่นางแบบโลดเขามันสิแซ่บส่ำใดอยู่สวน
แบบจ้ะ
เบิ่งแต่นางแบบเอาโลดหมู่เจ้าเบิ่งอืม
อืม แซ่บจ้ะ
อืม คุณน่ะนางแบบเรานั่นพี่เซ็นเขาจ้างเราบ่บูนี่ต้องได้บ่ได้จักบาทดอกแต่แสดงว่ามันพันหนึ่ง
<laughs>
ท่านผู้ชมหลังเบิ่ง
ลองมาเที่ยวเบิ่งเลยจ้ะสวนนี่เดี๋ยวสิทายเอ่อซื้อร้านไว้ให้มาปางจ้ะ
ยายต้นเบ้อเร่อเลย
เนี่ยบรรยากาศ
ปีนี้ก็ได้ประมาณห้าหกล้านแล้วอ่ะ
แต่แต่เขาไม่ให้เข้าไปเก็บอะไรแบบนี้นะ
เจ้าของร้านเพิ่นกำลังสอยลงมาจ้ะเดี๋ยวมาสั่งกิโลกัน
มันก็มีไอ้แบบแม่ค้ามาเก็บเลย
เหมือนเหมือนเขาเป็นสมาคมอะไรของเขานะ
ไผแวะผ่านมากับ
แบบ
ไผผ่านมากับแวะมาได้เด้อจ้ะ ตามเบอร์โทรที่นกขึ้นนั่นเด้อจ้ะ
วาย
มาปางหวานหวาน
มันหล่นไม่ได้หล่นได้
มะยงชิดก็อร่อย
นิวเยีย นิวเยียกินเปล่า หวานน่ะ
ผลตำรวจว่าปีนี้ได้ห้าหกล้านแล้วนะ
ไหนลองชิมให้ดูหน่อยสิ
โหก็
ฝนชิมให้ดูหน่อยสิ
วันนั้นเอสุภาชัยไปเหมาต้นอ่ะ <laughs> ดารา
เนี่ยค่ะ หวาน
หวานเจี๊ยบเลย
หวานบ่หวานบ่
หวาน
อืม
หวานมาก
มาเด้อจ้ามาเด้อ โปรโมทสวนให้เพิ่นนี่กาดภายในสวนจ้ะนี่ ดกมาก นี่จ้ะ หัวใหญ่ๆเลย เป่งๆ ดกดก
ใช่เมื่อกี้มันแดงไง เพราะว่า เวลาเก็บ เวลาเก็บเราจะต้อง
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู
เอาลูกลักษณะไหน
มาเบิงเอ่อ
เก้าอี้มานั่งน่ะ
วิธีการชิมนะคะ
นี่นี่หนูอ่ะ เมื่อกี้ว่าชอบเปรี้ยว
น้องน้องเออ
แซ่บปะจ้ะ
น่ารักจังเลยอ่ะเอ้ย
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ให้นะคะป้า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมทร้านให้
<laughs> สวนลุงหนุ่มนะคะ แต่เดี๋ยวจะทำสวนแล้วจะทำเป็นว่าสวน น่าจะทำสวนทองผสมเนาะ
ค่ะ
เพราะนามสกุลทองผสมกัน
อ๋อ ได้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 เลยค่ะ จัดไปเลย
เห็นไหมอันนี้มันจะรสไม่เหมือนเมื่อกี้
อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะ
มันจะเปรี้ยวใช่ เพราะว่าเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราเก็บไปมันจะเปรี้ยวเลย
มันมันจะเขียวเนาะลูกมันเขียวอะ
สรุปแล้วเดี๋ยวเราดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกตรงโน้นดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ทางทางโน้นไม่ใช่สวนเรานะลูก
บรรยากาศ บรรยากาศในสวนจ้ะ
ทางโน้นสวนคนอื่นเขา สวนของเราเขตบริเวณแค่เนี้ย
ถึงตรงไหนคะ
เนี่ยเนี่ยแค่ตรงเนี้ย
อย่าล้ำเส้นนะคะ
ทางนี้ไปทางนี้เลย
อย่าล้ำเส้น
ก็ไม่ใช่ของเราลูก กลับมา
เดี๋ยวเนี่ยมันจะ
ค่ะ
เนี่ยสวนเราแค่นี้พอ
นี่อยู่ฟังนี่
กลับกลับมาสวนเราลูก
นี่จ้ะสดๆจากต้นเลยจ้ะ ให้บรรยากาศให้เบิ่ง เขามาในสวนเลย
ยังไงก็เอาตรงนู้นดีกว่าเพราะว่า เพราะว่ามันจะไม่ใหญ่
ไปจ้ะ เขาไปเก็บกันเลยจ้ะบัดนี้จ้ะ
หลังไว้มัน
อ่ะลองชิมให้เบิ่งแหน่
พี่น้องจ๋าคนเบิ่งข่อยหาย
เนี่ยสดจากต้นนี่ลีจ้ะโอ้ยแซ่บแซ่บขนาดขางสระน้ำเลยนี่
เออป่วยหงายหลังลงบ่อ
อ่ะลองชิมลองชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิคะ อร่อยไหม สดจากต้นจริงๆ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
เนี่ยไป
อย่าลืมมาแวะชิมที่ร้านนี้นะคะอ่ะลองชิมหน่อยคะคุณฝนลองชิมหน่อยสิคะ
ให้น้องเขากินให้น้องเขา
แต่ละพูดหน่อยเลย
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวไปตัดลงอัพโหลดลง YouTube เลยนะ เยี่ยมใช่ไหมโอเค โอเค
อ่ะน้องลิเดีย ยังไม่เป็น
อนุชิมไหมลูก
ชิมดิอ่ะ
มาแต่ไหนมานั่งเถอะ
ไม่ลุกเลยครับ <laughs> ไม่ยอมลุกเลยครับ
สื่อก็บ่สื่อก็บ่สื่อของเพิ่น
อันว่าเห็นเคียงนี่เห็นเคียงนั่นไหม
นี่ค่ะบรรบรรยากาศสดๆเก็บจากต้นลงมาเรียบร้อยแล้ว สิมาขัดจ้ะ
เอาปลาหวานใช่ไหม
ขัด
เออไปสอยมะปรางหวานให้เขาก่อน
นี่ค่ะของหนูสามร้อยค่ะ
ผู้ใดผ่านมากะแวะมาได้เด้อจ้ะหรือติดตามเบอร์โทรที่นกอ่าแจ้งไว้ต้นคลิป
นั่นเนี่ย
เนี่ยถ้าหนูจะเอาเจ็ดสิบก็อันเนี้ยมันก็เหมือนกันแหละแต่อันนี้มันยังไม่ได้เลือกไงป้ายังไม่ได้คัดไง
เฮ้ยเฮ้ย จะได้กินไหมล่ะ
ตัวนี้มันไม่ค่อยมีนะ มันไม่ค่อยนี่ เอาถุงละโลหรือว่ายังไง
บรรยากาศกำลังแบบคัดใส่ถุงจ้ะ
เอาเนี่ยเอาจากร่อนเนี่ย
ป้าหนูเอาทางนี้นะ
ได้ได้
เอามาขวดนึง
คนเล็ก